นั่งสบายๆทำความรู้สึกตัวสบายๆนะครับ เริ่มต้นงานของการปฏิบัติด้วยความสบายๆแล้วก็ให้สติเป็นผู้เดินงาน เกิดพร้อมกับจิตเรา ถ้ามีสติ จิตจะไม่หลง ไม่หลงไปที่อารมณ์ จะไม่เพ่งอารมณ์ไว้แต่จะมีสติระลึกรู้ ร่างกายที่นั่ง ระลึกรู้ใจที่ปรุงแต่ง แล้วถ้าสติเราดีแล้วเนี่ยเราจะรู้การกระทบ เราจะเห็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกาย จะเห็นใจที่นึกคิดปรุงแต่ง นั้นถ้ามีสติปุ๊บเวลาเห็นได้ยิน ได้กลิ่นรับรสสัมผัส แล้วมีความคิดเกิดขึ้น สติ จะเป็นตัวระลึกรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น และสัมปชัญญะจะคอยเช็คจิตกับสติว่า มีสติเกิดต่อเนื่องไหมทุกขณะทุกขณะสัมปชัญญะจะไปคอย ควบคุมจิตและสติให้เกิดต่อเนื่อง แล้วถ้ามีสติและสัมปชัญญะเนี่ยเราจะรู้สึกกายด้วยร่างกายนั่ง ถ้าคอตกหลังโกง ไหล่ตก คางตก สติก็จะรู้ทันแล้วก็ปรับมานั่งตัวตรงหลังตรงคอตั้ง แล้วถ้าเกิดนั่งอยู่ใจ ปรุงแต่งจิตไหลเลื้อยไปหาความคิดนึกปรุงแต่ง สติก็จะรู้ทันสัมปชัญญะก็จะพาจิต กลับมาที่วิหารธรรมมาอยู่ที่ปัจจุบัน พ้นกายที่ทำงานใจที่ทำงาน จิตก็จะรู้ด้วยสติคอยควบคุมและระวังอยู่ เพราะฉะนั้นรูปที่เป็นกายเดินนั่งนอนพูดคุยทำดื่ม หรือรูปที่เป็นกายที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัส จิตก็จะรู้กายที่ทำงาน ใจที่นึกคิดปรุงแต่งเราคิดเรื่องอะไรบ้างวันๆเราคิดเรื่องของเวทนาคือความสุขความทุกข์ทางกาย สุขทุกข์ทางใจ เราคิดเรื่องสัญญาคือเรื่องเก่าๆเรื่องของอดีต เราคิดเรื่องสังขารคือการปรุงเรื่องกุศลและอกุศล แล้วก็เรื่องอนาคต จิตจะรู้ทัน เมื่อรู้ทันแล้วถ้าจิตไหลไป หาอารมณ์ สติจะรู้ทันสัมปชัญญะจะพาจิตกลับมาที่วิหารธรรมและมาอยู่ที่ปัจจุบันที่วิหารธรรม นั้นจิตจะเข้าทางสายกลางเป็นขณะ ขณะที่เราฝึกสติกับสมาธิฝึกให้จิตตื่นตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้เนี่ย เราก็จะเจออุปสรรคเครื่องขวางการปฏิบัติ นะฟังอาจารย์ตอนนี้มีใครฟังด้วยสติบ้าง มีใครรู้เนื้อรู้ตัวฟังไปบ้างหรือใครหลงไปฟุ้งไป วันเรากำลังคุยกันเรื่องนิวรณ์ นิวรณ์เกิดขึ้นเราจะต้องหันมาบริหารจัดการจิตของเรา ขณะที่ฟังอาจารย์อยู่ ต้องเอาการบ้านไปด้วยนะให้จิตมีสติแล้วกายนั่ง หลังตรงคอตั้งไหมมีรู้สึกกายไหม ใจปรุงแต่งแล้วจิตไหลไปหาความคิดไหมหรือรู้สึกตัวอยู่ หมั่นสังเกตทีละขณะขณะ นิวรณ์ เป็นเจตสิกก็คืออารมณ์ความนึกคิดนี่นะเป็นสังขารขันธ์ เป็นการปรุงแต่งของอกุศล นิวรณ์เขาจะทำหน้าที่ คอยขวางทางไม่ให้กุศลเกิดขึ้น เวลาจะฝึกเตรียมจิตให้มีสติกับสมาธินิวรณ์จะทำหน้าที่มาขวาง สติสมาธิจะทำหน้าที่เปิดทางให้กับจิตมีกำลัง เพราะฉะนั้นนิวรณ์จะทำหน้าที่ของนิวรณ์สติกับสมาธิจะทำหน้าที่พาจิตกลับมาที่ฐานและสว่างไสวไม่จมกับมัน อันนิวรณ์มี5ตัวที่คอยขวางกั้นเราตัวที่1เรียกว่ากามฉันทะ กามฉันทะคือความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส กามฉันทะจะกระทบที่ปัญจทวาร ปัญจหมายถึง5ทวารเรียกเหมือนประตู5ประตูก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย จะรับสัมผัสที่เรียกว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสตัวนี้เขาเรียกว่าวัตถุกาม เมื่อวัตถุกามกระทบแล้วทำให้เกิดกิเลสกามเกิดขึ้น เกิดความยินดีความพอใจ งั้นเมื่อจิตไหลไปที่ความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย ก็ไม่สามารถกลับมาที่ปัจจุบันได้เพราะไปอร่อยกับ รูปที่เป็นบ้านรถเงินทองหนัง ละคร เสียงต่างๆเพลงกลิ่นรสอาหารที่หลับที่นอน ทำให้จิตหลงออกไป เมื่อวัตถุกาม ทำให้กิเลสกามครอบงำแล้วจิตก็ไหลออกไปข้างนอกไม่สามารถกลับมามีสติกับสมาธิสร้างกุศลได้ อันที่สอง เมื่อวัตถุกามกระทบแล้วเนี่ยเกิดไม่พึงพอใจไม่ได้ดั่งใจก็เกิดโทสะ เกิดความหงุดหงิดโทสะเป็นพยาบาท ความพยาบาทความโทสะเป็นไฟที่คอยไหม้จิตเราไม่สามารถมีความสงบใจได้ สติกับสมาธิก็เลยไม่เกิด อันที่สามเรียกว่าถีนละมิทะถีนละมิทะคือความง่วงเหงาหาวนอน เวลานั่งปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรหวือหวาตื่นเต้นอยู่กับโลกแล้วเปิดมือถือดูหนังดูละคร ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้มันตื่นเต้นสว่างไสว แต่พอมาปฏิบัติธรรมแล้วมีแต่ลมหายใจมีแต่ร่างกายมันง่วงมันก็เลยเกิดง่วงเหงาหาวนอนถีนะก็คือความง่วง ถีนะจะคอยควบคุมจิตแล้วครอบจิตให้มืด จิตนั้นไม่สามารถเกิดเดี่ยวๆได้มันอาศัยถีนะเกิดซะแล้วมันก็เลยมืดถูกครอบ คราวนี้จิตถูกครอบใจความนึกคิดปรุงแต่งเนี่ยก็ถูกมิทะความขี้เกียจครอบงำงั้นจิตก็ถูกครอบ ความคิดก็ถูกครอบ เลยทำให้ลืมกายลืมใจนั่งโยกไปโยกมานั่งไปคอตกหลังโก่ง ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยเพราะไปคบกับนิวรณ์ นิวรณ์เป็นกิเลสที่ไปขวางทางเรา เราไปคบกับเขานั่งโยกไปโยกมาเพราะฉะนั้นรู้ทันเรากลับมาที่ฐานให้ได้ก่อนปรับร่างกายกับจิตใจ อันนี้คือกิเลสตัวที่สามตัวที่สี่เรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะ อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านกุกุจจะคือความรำคาญใจ อุทธัจจะฟุ้งซ่านก็คือโมหะกุกุจจะรำคาญใจก็คือโทสะ เพราะฉะนั้นพอจะนั่งให้ดีจะเอาสงบซะหน่อย มันฟุ้งออกไป พอฟุ้งออกไปแล้วไม่ได้ดั่งใจก็เลยหงุดหงิดรำคาญใจ นี่คือทำให้เราไม่สามารถสงบใจไม่สามารถตั้งมั่นได้ ตัวที่ห้าก็คือวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัย สงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สงสัยในหลักของการปฏิบัติสงสัยมรรควิธีสงสัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พอสงสัยแล้วก็ไม่สามารถจะปฏิบัติได้เพราะไปจมกับสงสัย เนี่ยนิวรณ์ เลยข่มจิตควบคุมจิตไม่สามารถมีตัวผู้รู้แล้วก็สร้างกุศลได้ นิวรณ์ธรรมะที่ขวาง สติสมาธิธรรมะที่เปิดทางให้จิตสว่างไสว เพราะเราไม่ทำลายนิวรณ์เพราะพระพุทธเจ้าทรงทำลายมาตั้ง6 พรรษาทำยังไงก็ไม่ได้ เพราะนิวรณ์เป็นขันธ์ของเรา แต่เราจะฝึกให้จิตนั้นออกจากนิวรณ์ได้ พอเรามีนิวรณ์เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยตอนนั้นจิตหลงไปอยู่ที่นิวรณ์ พอรู้ทันปุ๊บจิตกับนิวรณ์แยกกันขณะที่รู้ พอแยกขณะที่รู้แล้วพาจิตกลับมาที่วิหารธรรมจิตจะพลาด แยกออกจากนิวรณ์ ไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะถีนมิทะวิจิกิจฉาจิตรู้ทันปุ๊บจิตออกมาแล้วแล้วกลับมาที่วิหารธรรม ทำให้จิตนั้นแยกออกจากนิวรณ์นิวรณ์ยังมีอยู่นะแต่จิตไม่จมกับนิวรณ์ แล้วก็หันกลับมาดูกายดูใจ อันนี้คือลักษณะของคนที่มีปัญญานำสมาธิคือเข้าฌานไม่ได้ ฝึกอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งจิตมันตื่นขึ้นมา จิตจะตั้งมั่นที่ฐานแล้วนิวรณ์จะค่อยๆทำลายตัวมันเองเราไม่ต้องทำลายนิวรณ์ ฝึกให้สติมันตื่นขึ้นมาบ่อยๆคือรู้ทันแล้วกลับมาที่วิหารธรรมแล้วจับวิหารธรรมให้แน่นๆไป100 ครั้งรู้100 ครั้งไปล้านครั้งรู้ล้านครั้งแล้วก็หมั่นกลับมาที่วิหารธรรม จิตจะรู้มากขึ้นสติปัฏฐานสี่ก็เกิดมากขึ้น ต่อไปนิวรณ์ก็จะอ่อนแรง จิตมันก็จะสว่างไสวมีสมาธิแบบตั้งมั่นขึ้นมาเอง นี่ต้องอาศัยความเพียรขันติแล้วก็สัจจะ นิวรณ์จากเป็นเครื่องกั้น เพื่อภาวนามากๆนิวรณ์เป็นอาหารของการฝึกจิต นิวรณ์มีประโยชน์ทำให้จิตเราแกร่งเข้มแข็งขึ้นมา นิวรณ์เป็นมาร เมื่อเราสร้างบารมีมีขันติมีสัจจะมีความเพียรตามรู้ตามดูแล้วกลับมา โอกาส วิกฤตทั้งหลายมารทั้งหลายก็เลยเป็นอาหารกรอบๆของการฝึกจิตให้ตื่นขึ้นมา จิตก็สามารถตั้งมั่นแต่ไม่จมกับนิวรณ์ เพราะฉะนั้นขณะที่มีนิวรณ์เกิดขึ้นทำยังไงให้มีสติขึ้นมาก่อนลืมตาก็ได้ มองไป45องศาขยับเนื้อขยับตัวให้จิตมีสติต่อเนื่อง ไม่จมกับนิวรณ์ อันนี้สำหรับคนที่ทำฌานไม่ได้ ส่วนคนไหนที่ทำสมาธิได้พอนิวรณ์เกิดขึ้นเนี่ย เราก็จับกรรมฐานเอาไว้ให้ตั้งมั่นขึ้นมาตรงที่จับกรรมฐานเนี่ยเขาเรียกว่า วิตกวิตกคือเอาพุทโธพุทโธพุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทเข้าโธออกหนึ่งพุทเข้าโธออกสอง คนอาจจะท่องบริกรรมอะไรก็ได้เอาจิตมาจดจ่อที่กรรมฐาน พอมาจดจ่อที่กรรมฐานทุกเราเรียกวิตกวิตกเนี่ย จะเป็นศัตรูของถีนมิทธะจะเป็นศัตรูกับความง่วงเหงาหาวนอน เพราะกรรมฐาน40เอาอะไรก็ได้ที่เราถนัดเป็นสมถะ เอามาเป็นเครื่องอยู่เพื่อฝึกให้สมาธิเพ่งไว้ที่อารมณ์นั้นเมื่อสมาธิจับ วิตกคือจับอารมณ์กรรมฐานได้แล้วเนี่ย จิตสว่างไสวพอมีสมาธิแล้วความง่วงเหงาหาวนอนก็จะหายไปเอง คราวนี้ขณะที่ง่วงเหงาหาวนอนเกิดเนี่ยจิตจะต้องฝึกมีกำลังให้แก่กล้า ให้จิตยุ่งเข้าไว้จับกรรมฐานให้แน่นเข้าไว้ นิวรณ์มันแทรกไม่ได้ วิตกจะทำลายถีนมิทะคือง่วงเหงาหาวนอน วิจารก็คือนั่งวิตกจนกระทั่งสมาธิตื่นขึ้นมาเมื่อสมาธิตื่นขึ้นมาแล้วเข้าฌานที่สอง เราเลยเข้าคลออยู่กับสมาธิวิจารมากขึ้นมากขึ้น ไปเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริงพออยู่กับสภาวธรรมจะเห็นกระทบแล้วกระเทือน จะเห็นเหตุเห็นผลเห็นเหตุเห็นปัจจัย ตรงที่วิจารอยู่กับอารมณ์ของสมาธิเนี่ย เห็นมันเรื่อยๆเลยเป็นล้าง วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยเรื่องนั้นเรื่องนี้พอรู้ว่าสงสัยรู้ว่าสงสัย พอจิตเห็นเหตุเห็นผลแล้วเราไม่สงสัยวิจารก็เลยเป็นศัตรูกับ ตัว วิจิกิจฉา คราวนี้พอนั่ง วิจารสมาธิเกิดแล้วปิติเลื้อยขึ้นมา พออยู่กับปิติเนี่ยปิติเนี่ยจะไปทำลายความพยาบาทความหงุดหงิดนั้นปิติเป็นกุศล ที่ทำให้จิตหวือหวา อลังการในขนลุกขนพอง ปิติที่ดีๆทำให้จิตมีกำลัง เมื่อปิติดีแล้วความพยาบาทความโกรธเลยไม่มีปิติเลยเป็นตัวทำลายความโกรธ ความโกรธก็เกิดไม่ได้ เมื่อมีปิติแล้วนั่งไปเรื่อยๆจิตมันก็เลยเห็นปิติเลื้อยดับไปเห็นความสุขเลื้อยขึ้นมา เมื่อความสุขเลื้อยขึ้นมาความสุขมันจะเนียนเบาปิติมันจะหวือหวาขนลุกขนพองมันจะแตกต่างกัน เมื่อปิติจางลงความสุขก็เลื้อย พอความสุขเกิดขึ้นกับจิตเนี่ย มันเลยทำให้อุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่านรำคาญใจจางลง คนที่มีความสุขมันจะไม่ค่อยฟุ้งซ่านมันจะไม่ค่อยหงุดหงิดเพราะความสุขจะทำให้จิตใจเราแช่มชื่นเบิกบาน งั้นจับความสุขขึ้นมาฟุ้งซ่านก็น้อยลง เมื่อความสุขจางลงต่อไปอุเบกขาเอกคตาเกิดขึ้น ถ้าจิตมีอุเบกขาเอกคตา จิตจะไม่หลงไปในกามเพราะฉะนั้นกามฉันทะก็จะไม่มีค่าเพราะจิตจะมีความสุข มีความตั้งมั่น อยู่ที่ฌานที่สี่ จิตจะเข้าสู่อุเบกขาเอกคตาจิตจะจับอารมณ์อุเบกขาเอกคตา เลยทำให้วัตถุกามที่จะดึงจิตไปนั้นไม่มีค่าแล้วเพราะจิตจะจับจ่อ อยู่ที่อุเบกขาซะแล้วงั้นอุเบกขาเอกคตาก็เลยเป็นศัตรูกับ กามฉันทะงั้นจิตก็เลยไม่ไหลไปหาวัตถุกามจิตก็เลยทรงคุณภาพของสมาธิ สามารถมีสมาธิ มีสติอยู่ท่ามกลางนิวรณ์ได้ จิตก็เลยสงบเบาสบายขึ้นมา เมื่อจิตสงบเบาสบายข้ามผ่านนิวรณ์ได้จิตเลยตื่นตั้งมั่นขึ้นมา บางครั้งจิตก็สามารถเข้าฌานได้เพราะจิตนั้นเลยนิวรณ์มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราฝึกให้จิตเข้มแข็งขณะที่มีนิวรณ์เกิดขึ้น อย่าไปยอมนิวรณ์ขณะนิวรณ์เกิดขึ้นเป็นโอกาสของการสร้างบารมี งั้นถ้าเราอยากจะพ้นทุกข์เราก็ต้องรู้ทุกข์ขณะที่มันเกิดขึ้นก็คือนิวรณ์นี่แหละเป็นทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมา สังเกตเสียจิตไหลไปหานิวรณ์รู้ทันปุ๊บแล้วกลับมาที่ฐานจับฐานให้แน่นๆเข้าไว้ก่อน กลับมาฝึกจิตนะไม่ต้องไปทำลายนิวรณ์ ให้รู้ทันว่าไปอยู่กับนิวรณ์แล้วนะพาจิตกลับมาที่ฐานแล้วก็จับฐานให้แน่นๆประคองไว้รักษาไว้ให้แน่นๆเพ่งเอาไว้แน่นๆให้จิตมีแรงมีกำลัง เมื่อจิตมีสมาธิสว่างปุ๊บนิวรณ์จะหายเอง แต่มีนิวรณ์แล้วต้องสร้างบารมีเพราะมารมาเพื่อให้เราสร้างบารมีมีความเพียรเอาการบ้านไปฝึกมีสติแล้วกลับมาที่ฐาน มันกลับมาที่ฐานได้บ่อย มีเพียร แล้วก็มีขันติคืออดทนต่อความเบื่อความขี้เกียจความอยากเลิกความไม่อยากความไม่ชอบ อดทนต่อความเมื่อย แล้วก็มีสัจจะ มีสัจจะตั้งใจจะทำก็ต้องทำให้ครบเวลา ตั้งใจจะสวดมนต์ทุกวันก็ต้องทำ3 เดือนก็ต้องให้ครบ จะทำอะไรก็ต้องมีสัจจะถ้าไม่มีสัจจะเราก็จะเป็นหลอกแหละไม่จริงจัง ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในการปฏิบัติแล้วก็อยู่ทางโลก นั้นตัวบารมีเนี่ยจำเป็นต้องสร้าง นั้นเราสร้างขณะที่มารมา แล้วหลับแล้วไม่ไหวลืมตาขึ้นมาเห็นใจที่หงุดหงิดดูไม่ไหวก็พยายามจะทรมานพยายามรู้ตัวเข้าไป มีสติเข้าไป งั้นหลังตรงไหมตอนนี้เช็คนะหลังตรงไหม คอตั้งไหม เราต้องฝึกวันหนึ่งที่เราเจอวิกฤตเจอปัญหาแล้วนะจิตจะดีดตัวมาได้ เราจะเสียใจผิดหวังที่จะตายขึ้นมาจิตตัวสุดท้ายเนี่ย ถ้าไม่มีสติปุ๊บก็จะจมไปกับโลกทันทีเลย เราจะฝึกต่อไปขึ้นวิปัสสนาได้ถ้าสติเราเติบโตแล้ว อันตอนนี้เช็คซิว่าจิตเราอยู่กับนิวรณ์ตัวไหนบ้าง หรือจิตเราอยู่กับสติไหม สติกับสมาธิจะทำหน้าที่ของเขา ในการรู้ทันอารมณ์และกลับมาที่ฐานหรือตั้งมั่นในการรู้จะสว่างไสวขึ้นมา นิวรณ์จะทำหน้าที่ของเขาคือบังจิตควบคุมจิตให้จิตมืดลงไป แล้วก็ทำทุกอย่างไม่ให้มีสติไม่ให้มีสมาธิไม่ให้สร้างกุศล อันนิวรณ์จะเกิดกับเรื่องของนิวรณ์เราฝึกจิตของเรารู้ทันแล้วก็กลับมาหรือว่าจับสมาธิให้แน่นๆไว้ ต่อไปจิตจะได้มีกำลังไปเจอปัญหาอะไร จิตจะได้มีกำลังนิวรณ์เป็นก้าวแรกนะของการฝึกจิต นิวรณ์เป็นของหยาบๆต่อไปเราต้องเจออนุสัยจะต้องเจออาสวะเจอกิเลสอีกเยอะแยะมากมาย มันทำยังไงให้มีสติท่ามกลางนิวรณ์ รู้ทันนิวรณ์ทั้งหลาย แล้วก็มันก็ไปเห็นร่างกายนั่งหายใจเข้าร่างกายหายใจออก ร่างกายหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าหายใจออกใจมันคิดเบื่อคิดเกลียดมีนิวรณ์เกิดขึ้น ไหลออกมาให้รู้ทันเอาแล้วก็กลับมา เป็นการฝึกรู้ทันอารมณ์ สลัดพลากแล้ววางอารมณ์ แล้วก็แยกจิตออกจากอารมณ์กลับมาที่ฐานต่อไปจิตจะจำอารมณ์ได้มันจะแยกจิตเอง แล้วมันจะตื่นตั้งมั่นรู้เอง หน้าที่ของเราคือทำเหตุเอาไว้ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็สังเกตจิตที่ไหลกับจิตที่เพ่ง แล้วกลับมาที่ฐานเป็นผู้รู้สบายๆ ทางสายกลางเนี่ยเป็นทางที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นนะ เป็นทางที่พาออกจากทุกข์ได้ สมัยก่อนเป็นเจ้าชายหลงอยู่ในวังก็มีวัตถุกามเพลิดเพลิน ก็ไม่พ้นทุกข์ พออยากจะพ้นทุกข์พอจะปฏิบัติปุ๊บก็ไปเพ่งกับฤาษีสองท่าน พอเพ่งกับฤาษีสองท่านแล้วไม่ดีไม่ชนะพ้นทุกข์ก็มาทำมาบำเพ็ญภาวนา มาทรมานร่างกายคิดว่าร่างกายเนี่ยเป็นบ่อแห่งทุกข์ก็มาทรมานร่างกาย อยู่การทรมานตั้ง6 พรรษา ก็ยังไม่พ้นทุกข์อีกจนกระทั่งมาเจอทางสายกลาง ตอนอายุ7 ขวบนึกได้ตอน7 ขวบ พระพุทธบิดาทำพิธีแรกนาขวัญ ที่เลี้ยงก็ทิ้งพระองค์เอาไว้ก็ไปอยู่ที่ การดูพระเจ้าสุโธทนะทำพิธีแรกนาขวัญ จนปล่อยพระพุทธเจ้าจนปล่อยพระองค์นั่งอยู่ใต้ต้นหว้าพระองค์เอง เมื่อนั่งอยู่คนเดียวแล้วบารมีมันเต็ม จิตก็รวมเข้าไป พอรวมเข้าไปฌานหนึ่งปุ๊บเข้าฌานสองมันมีวิตกวิจารแล้วมีปิติเลื้อยขึ้นมา จิตมันอยู่ที่ฐานมันเห็นฐานแต่จิตระลึกรู้ว่าปิติเลื้อยขึ้นมาทางใจ ตรงนี้เขาเรียกว่าสภาวะที่เรียกว่าเอโกที่ภาวะคือจิตผู้รู้มันตื่นขึ้นมาในองค์ฌาน นั้นจิตก็ยังมีกรรมฐานอยู่นะ แต่เห็นปิติเลื้อยขึ้นมาทางใจพอปิติเลื้อยมาทางใจปุ๊บเนี่ยคนคนไหนได้แค่ปิติเนี่ย เขาถอยออกมาแล้วแยกรูปแยกนามเดินวิปัสสนาได้ แต่คนไหนเข้าฌานสามฌานสี่ก็อยู่ไปจนกระทั่งปิติจางลงแล้วสุข เลื้อยขึ้นมาเป็นฌานที่สาม เมื่อสุขจางคลายลงแล้วอุเบกขาเอกัคคตาเลื้อยขึ้นมาฌานที่สี่ เราสามารถเข้ามาใน ใจกลางของการปฏิบัติมากขึ้นมากขึ้นรู้จักกายมากขึ้น เราฝึกให้รู้ทันอารมณ์ สลัดพลากจากอารมณ์วางอารมณ์แล้วกลับมาที่ฐานบ่อยๆบ่อยๆแล้วจิตมันจะตั้งมั่นต่อไปมีความง่วงเกิดขึ้นความเบื่อเกิดขึ้น จิตมันจะดีดออกจากอารมณ์แล้วกลับมานั่งเห็นอารมณ์ง่วงอารมณ์เบื่อโดยไม่จมกับมัน โกรธโลภหลงเกิดขึ้นจิตจะมีสติดีกลับมาที่ฐานจะแยกทันทีเลยระหว่างจิตกับอารมณ์ อันนิวรณ์ถ้ายังจมกับมันอยู่เข้าฌานก็ไม่ได้ นิวรณ์ถ้ายังจมกับมันอยู่ ผู้รู้ก็ไม่ตื่นเพราะผู้รู้กลายเป็นผู้หลงซะละ นั้นต้องฝึกให้เคยชินนะรู้ทันเราแล้วก็กลับมาฐานได้บ่อยได้บ่อย ตอนนี้สติของเราเริ่มฝึกเข้มแข็งขึ้นแล้วนะ จิตเริ่มมีสติมากขึ้น เราเริ่มรู้ทันอายตนะที่ทำงานแล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจ เวลาเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสและความคิดนึกเกิดขึ้น เริ่มมีสติรู้ทันแล้วและเห็นจิตไหลจิตเพ่งรู้ทันแล้ว นำจิตกลับมาที่ฐานบ่อยๆบ่อยๆนี่คือการฝึกนะ ยิ่งนิวรณ์เกิดเนี่ยเรารู้ทันนิวรณ์ไหมหรือไหลไปจมกับนิวรณ์คบกัน ให้รู้ทันเอาแล้วกลับมาที่ฐานเนือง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 รู้สึกตัวเนืองเนือง เข้มแข็งเอาพยายามปรับเอา กลับมาที่ฐานให้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้น แล้วต่อไปจิตจะรู้กายจะรู้ใจ เราจะเข้าใจขันธ์ห้าที่มันทำงาน ขันธ์ห้าก็ประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณก็คือตัวเรานี่แหละ เราจะเริ่มเห็นขันธ์ห้ามากขึ้นเริ่มเห็นอายตนะภายในและภายนอก อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ภายในหกแล้วภายนอกที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและความนึกคิดอีกหก เวลาที่อายตนะภายในกระทบอายตนะภายนอกจิตจะรู้ทัน พอกระทบปุ๊บเกิดชอบไม่ชอบจิตก็จะรู้ทันจิตจะอยู่ที่ฐานแล้วรู้ทันอายตนะ รู้ทันการกระทบนี่ก็คือรู้ทันสภาวะของรูปแล้วก็นามที่มันเกิดขึ้น เราจะต้องมีสติรู้ทันอารมณ์ที่เป็นกุศลและอกุศลทั้งหลาย แล้วฝึกจิตให้ตื่นตั้งมั่นขึ้นมา นั้นสติคือเป้าหมายของเราในวันนี้ในการปลุกให้สติตื่นขึ้นมา แล้วก็เป็นธาตุรู้ในการรู้กายรู้ใจในการปฏิบัติ นั้นต่อเนื่องของเราเราก็เช็คนะงานของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สติปัฏฐานสี่ครองงานหรือนิวรณ์ครองงาน จิตมีโมหะหรือจิตมีสติเกิดร่วมด้วยรู้ทันเอา นั้นพยายามหมั่นสังเกตเอานะอยู่ที่ฐานไหม เผลอไปจากฐานไหม เขาค่อยวัดผลด้วยนะนักปฏิบัติธรรม ค่อยๆรู้สบายๆแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเองไปเจอทางสายกลางท่านถึงรู้ว่า ไม่เผลอไม่เพ่งแล้วกลับมาอธิษฐานเนี่ย เห็นเป็นทางสายกลางแล้วเนี่ย ท่านก็เลยกลับประทานอาหารหยาบๆแทนที่ทรมานร่างกายต่อ ประทานอาหารหยาบๆเดินทางเข้าสู่ทางสายกลาง เมื่อบารมีเต็มแล้วจึงกล้าอธิษฐานใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ แม้เลือดในกายจะเหือดแห้งเหลือแค่หนังเอ็นกระดูก หากค่ำคืนนี้ไม่ตรัสรู้เข้าสู่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วไซ ก็จะนั่งอยู่ที่จนตายแม้กระทั่งเหลือให้เอ็นหนังกระดูกก็จะยอม มันใช้กายและใจในการสร้างบารมีในการจะพ้นทุกข์ เพราะเรามีโอกาส แล้วก็ฟังหนทางของการปฏิบัติก็เริ่มต้นจากธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คือทางสุดโต่งสองทางการเผลอไปที่กามสุขาริการนิโยค และการทรมานร่างกายหรือเพ่งเอาไว้จนกระทั่งเข้าฌานเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค เวลาสุดโต่งนี่เกิดขึ้นกับจิตเราเรารู้ทันเอาแล้วก็นำจิตกลับมาสู่ทางสายกลางทางที่ถูก หนึ่งขณะทำบ่อยๆจิตที่ ตื่นขึ้นมาแล้วมันจะแยกออกจากอารมณ์รูปอารมณ์นามเอง ต่อไปมันทำวิปัสสนาได้ งั้นก้าวแรกที่จะทำแบบนั้นต้องฝึกสติก่อน ได้เห็นไหมร่างกายหายใจเข้าร่างกายหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกเห็นไหมจิตไหลออกไป จิตเผลอไปรู้ทันถอยกลับมา ทำบ่อยๆ ทำความรู้สึกด้วยความเพียร ขันติ แล้วก็สัจจะของเราไปนะครับ